สวัสดีครับ Boat Used Car ครับ วันนี้ผมมานำเสนอรถประมูลประจำวันจันทร์ที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อ่า นะครับ วันนี้รถผมมีเข้าประมูลร้อยกว่าคันเลยนะครับ นะครับ อืม นี่ครับ อืม นี่นะฮะ รถที่เห็นอยู่ริมกำแพงตรงนี้นะครับ เป็นรถของบริษัท บี เอช แอล นะครับ เริ่มตั้งแต่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เป็นต้นมาเลยนะครับผม กระบะสีขาวนะครับผม อ่า นะครับ อุ้ย ขอโทษนะครับ ภาพเร็วหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมลองใช้ไม้ ไม้กันสั่นนะครับ นะครับ อ่า นะครับ นี่ครับ ก็จะได้เห็นตามภาพตรงนี้นะครับ ภาพเลนส์วายนะครับ รถของ บี เอช แอล นะครับ แล้วก็ไทโอลิกครับ ผสมกันกันนะครับ อ่า นะครับ นะครับ ให้ดูกันคร่าวๆนะครับ รถเรามีเยอะนะครับ หลากหลายทีเดียวนะครับ นะครับ นี่ครับ เป็นภาพเลนส์วายครับ วันนี้ลองถ่ายภาพเลนส์วายกันนะครับ อ่า นะครับ อ่ะ เรารถรถโชว์ข้างหน้ากันก่อนนะครับ รถโชว์ข้างหน้าตรงนี้ รถเข้าประมูลทั้งหมดเลยนะครับ รถรถของไทโอลิกนะครับผม นะครับ รถจอดโชว์อยู่ข้างหน้านะครับ อ่า นะครับ เราเดินไปดูรถโชว์ข้างหน้า ด้านซ้ายมือสีขาวนี่ รถสวยเลยนะครับ น่าใช้นะครับ นะครับ อ่า นะครับ อันนี้ทีมงานกำลังเก็บขยะอยู่นะครับ ที่เห็นอยู่เมื่อสักครู่นี้นะครับทำความสะอาดนะครับผม นี่นะครับ พนักงานของเราครับ นี่ครับ เก็บขยะนะครับ เพื่อความเรียบร้อยของรถนะครับ แต่เราไปชมรถกันกันต่อข้างหน้าครับ รถข้างหน้าครับ อันดับที่สิบห้าสิบแปดครับ รถของไทโอลิกครับ ตัวนี้เป็นไฮเอทนะครับ หน้าใหม่แล้วนะครับ นะครับ ลำดับห้าสิบแปดครับ รถจากไทโอลิกนะครับผม นะครับ ต่อไปครับ อันนี้ก็เช่นกันครับ ซีวิกครับผม เบอร์ห้าครับผม นี่นะครับ เบอร์ห้านะครับ อ่า นะครับ ต่อนะครับ เบอร์แปดครับ นิสสัน เทียน่าครับผม หน้าใหม่แล้วนะครับตอนนี้ครับ ลำดับที่แปดนะครับ อ่า นะครับ อันนี้ครับ แคมรี่ครับ เบอร์เก้าครับ จากไทโอลิกนะครับผม เบอร์เรายังไม่ได้วางนะครับ และคอร์ดครับตัวนี้ หนึ่งจุดห้า ครับ เทอร์โบนะครับ เบอร์ยี่สิบเอ็ดครับ จากไทโอลิกนะครับผม คันนี้นะครับ โอ้ย ขอโทษครับ ภาพไหวไหวไปไหวมานิดนึงครับ นะครับ ลองถ่ายดูครับใช้ไม้ฟิฟี่นะครับผมแจ้งไปขั้นต้น ต่อมาครับ Volvo เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ ครับหนึ่งเดียวของวันนี้ครับจากพัฒนาเลสซิ่งครับผม อ่านะครับ คันนี้ครับรถสวยเลยครับเกรด A ด้วยนะครับผม นี่นะครับรถอเนกประสงค์ครับ นี่ครับเหมือนที่เมื่อวานนี้ผมถ่ายคันเดียวที่ช่อง YouTube ครับคนนี้ตอนนี้คนดูถึงสองร้อยกว่าคนแล้วนะครับ Volvo คันนี้นะครับ ลำดับที่สิบเอ็ดนะครับผม Volvo นะครับ มาสด้าครับนี่สีแดงครับผมห้าประตูครับเบอร์สิบครับผมมาสด้าแดง นะครับแล้วก็ Honda Jazz คันนี้ครับลำดับที่เจ็ดนะครับ รถยอดนิยอดนิยมนะครับ เอช อาร์ วี ครับเบอร์สี่ครับจากไทโอลิกนะครับผม อันนี้ครับไทโอลิกนะครับ Xpander ครับเบอร์สิบสองนะครับ Innova เบอร์สิบห้าครับ และ Hiace ครับเบอร์ห้าสิบเก้าครับผม รถสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ อ่าครับ ซ้ายมือของเรานี่ครับปั๊มปตทนะครับ นี่ครับปั๊มปตทนะครับ อ่านะครับฉะนั้น ทุกคนต้องเข้ามาทางนี้นะครับทางนี้ครับทางเข้าอยู่ทางด้านซ้ายมือของผมนะครับ อาจจะเราไปชมทบในโซนกันนะครับ วันนี้ผมก็ถ่ายชมกันคร่าวๆนะครับ เห็นไหมครับรถขวามือครับ ไอ เอท นะครับคันนี้มีเบาะครับ แต่คันนี้เห็นอยู่ข้างซ้ายที่ถ่ายให้เห็นคันแรกไม่มีเบาะนะครับคันนี้มีเบาะนะครับ รถรถที่แล้วนะครับรถที่แล้วขายหมดทุกคันเลยนะครับรถตู้นะครับ นะครับ ไม่ว่าเป็นรถตู้วินตูรี่หรือคอมพิวเตอร์ เป็นไฮเอท จบทุกคันเลยนะครับ เดี๋ยวเราชมรถในโซนกันต่อครับ ครับมาดูรถในโซนต่อนะครับผม อันนี้นะครับ เป็นรถของพารากอนครับเบอร์หนึ่งเลยครับเป็นยาริสนะครับผมแล้วก็เป็นออทิสครับจากไทโอลิกนะครับ เบอร์สามครับของแคมรี่นะครับผม นะครับวันนี้รถเยอะนิดนึงนะครับรถแคมรี่นะครับมีเรียกใช้ แต่เราดูกันคร่าวๆกันนะครับ เดี๋ยวภาพอาจจะไหวไม่ไหวมาหน่อยนะครับเดี๋ยวผมต้องหัดใช้ ไม้กันสั่นนะครับนะครับพอดีลองเล่นอยู่ครับผม อ่านะครับภาพไหวไปไหวไหวมาต้องขออภัยด้วยนะครับ นะครับให้ดูกันคร่าวๆกันนะครับ เจ็ดสิบห้าครับมามาจาก บี เอช แอล ครับ สี่ประตูตัวสูงมีสองคันครับ Toyota Prerunner นะครับอันดับเจ็ดสิบห้าและเจ็ดสิบหกนะครับผม อ่านะครับตัวสูงเราเรียงกันต่อเนื่องเลยนะครับ แล้วก็มีรถของไทยริกริกนะครับล็อกโคครับ อันดับที่เจ็ดสิบแปดนะครับ ผู้ชมอาจจะงงครับทำไมถ่ายข้ามมาอันดับอันดับเจ็ดสิบเลย กลางๆไม่ถ่ายคือเราอยากจะ ถ่ายเห็นรถกระบะนะครับ นะครับ นี่ครับเจ็ดแปดโลโก้จากไทยยูริกนะครับ เราถ่ายข้ามไปข้ามมานะครับเพื่อให้ดูหลากหลายนะครับ นะครับงั้นจะเจอแต่รถเก๋งรถเก๋งอย่างเดียวนะครับมันก็จำเจ ใช่ไหมครับเหมือนทุกอาทิตย์ที่ที่ที่ผมถ่าย เราถ่ายครับไปสลับมากันหน่อยนะครับ อ่านะครับ ด้านซ้ายมือของผมครับเป็น Accord ครับ หนึ่งถึงห้าสิบคันแรกครับ จากพรีเมียร์เลสซิ่งครับผม อ่าครับ สวยงามกันเลยนะครับ อ่านะครับ Fortuner นะครับ แล้วก็ MU-X ครับ Fortuner ของ ซูมิโตโมครับนี่ครับ Sigma โฟร์ครับผม อ่านะครับ เข้าไปดูในโซนนี้ก่อนนะครับ โซนนี้มันรถเก๋งทั้งหมดเลยนะครับผม นี่ครับยาริสห้าประตูอีกหนึ่งคันครับจากพารากอนนะครับ อ่านี่นะครับ อ่านะครับให้ดูกันคร่าวๆเลยนะครับ นี่ครับ ปึ๊บนี่เป็นไง วีออสจากไทยวีพีครับผม อ่าครับ นะครับ ชอบกันไหนสอบถามที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด สาม เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ได้เลยนะครับผม อ่ากับ Xpander ครับ Xpander ครับแล้วก็ New Innova ครับจากไทยลิกครับผมสองคนนี้มาจากที่เดียวกันครับ Civic ตัวใหม่ครับผม จากบัตเจ็ตนะครับผม อ่าครับจากบัตเจ็ตนะฮะ Civic นี้อันดับที่สี่สิบเอ็ดนะครับ ไม่น้อยด้วยนะครับผม อ่านะครับ นะครับแบบสิบเอ็ด สี่เอ็ดครับผม ก็ตรวจเกียรติจากที่บรรทุกคาก่อนนะครับ นะครับแบบนี้นะครับแบบที่สี่สิบเอ็ดนะครับ มาบ นี่ครับ อ่าแอคคอร์ดอีกหนึ่งคันครับปียี่สิบสองครับสามสิบเอ็ด สวยเลยนะครับคันนี้ เกรดเอด้วยครับ อ่าครับ รถตู้ครับอีกสองคันครับคันนี้คอมพิวเตอร์ครับเกียร์ธรรมดาครับของพารากอนครับผมเกรดเอครับสีขาว ที่แล้วขายหมดเกลี้ยงเลยนะครับรถตู้ที่ผมแจ้งไว้ขั้นต้นนะฮะ นะครับ หกสิบให้ให้ครับ อืม นี่ก็ จากมิโตโม่ครับ ครับ มิโตโม่นะครับ ดับที่ห้าสิบเจ็ดครับผม นะครับเดี๋ยวป้ายหลังคาเขาชำรุดนะครับผม อ่านะครับชมกันคร่าวๆนะครับ อะไรครับ ด้านซ้ายมือครับ เรียงกันต่อเนื่องเลยนะครับอันนี้โตต้าเพนเนอร์ล็อกโคนะครับอีกหนึ่งคันครับ สองจุดแปด ครับจากไทโอลิกนะครับผม นี่นะครับ นะครับลำดับที่หกสิบนะครับผม นี่นะครับ ใครอยากรู้ราคาให้โทรมาถามที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด สาม เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับผม อ่านะครับ อ่านะครับ เราก็ให้ชมกัน เขา ไม่เยอะมากนะครับ อ่านะครับ นะครับประมาณ เจ็ดนาทีได้นะครับ นี่นะครับตัวนี้ก็ซื้อได้ทุกทุกคันเลยนะครับผม อ้าวขอโทษครับผม ปึ๊บ อ๋อครับผม นี่นะครับซื้อได้ทุกคันเลยนะครับโซนนี้นะฮะ ฉะนั้นลูกค้าสนใจกันไหน สอบถามมาได้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ อ่านะครับ นี่นะครับให้ชมคร่าวๆเลยนะครับคัน โซนนี้ซื้อได้ทุกทุกคันเลยนะครับ งั้นลูกค้าสนใจคันไหนอย่าลืมนะครับ เข้ามาดูรถทุกวันอาทิตย์ได้นะครับติดต่อเฮียช้างครับว่าขอเข้ามาดูรถมาจากช่อง Boat Usedcar นะครับ นะครับฉะนั้น ให้บอกเฮียก็ด้วยนะครับ ว่าขอเข้ามาชมรถ นะครับ อ่านะครับ โอเคครับวันนี้ผม Boat Usedcar ไปก่อนนะครับ ขาดตกบกพร่องตรงไหนขออภัยด้วยนะครับ อ่านะครับ นะครับวันนี้ภาพอาจจะไหวไปไหวมาหรืออะไร อาจจะไม่สมบูรณ์นะครับวันนี้ วันนี้ผมลองลองใช้ไม้ ออโต้ใช้ไม้ เอ่อกันสั่นของน้องเขานะครับ ก็เลยยังยังไม่ชินนะครับผม นะครับ ครับผมคิดว่าเดี๋ยวถ้าชินแล้วจะได้ภาพดีกว่านี้ นะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็รับชมเพียงเท่านี้ ขอบพระคุณครับ